โอเคผมก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมที่น่าเราจะคุยกันด้วยในครับสวัสดีกับเกม Roblox ใน map Fish นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เราจะหามาเบ็ด สวรรค์กันนั่นเองนะครับโอเคพร้อมกันแล้วเนี่ยก็ไปดูกันเลย โอเคผมก็ขั้นตอนแรกที่เราจะไปหาเบ็ดสวรรค์เนี่ยเราต้องไปที่เกาะใหม่ก่อนนั่นเองนะผม ชื่อเกาะภาษาไทยชื่อว่าเกาะทางทิศเหนือเนาะ ก็ ถ้าตรงมาเนี่ยมันจะมีประตูมิติอยู่เนาะ นี่เลยตรงนี้ก็ขับเข้าไปเลยเนาะ ขับเข้าไปโอเค ก็จะจอดำสักแป๊บหนึ่งเนี่ยครับผม แล้วก็ตรงไปอีกสักหน่อยเนี่ยจะเจอเกาะเนาะ ตรงไปเลย ช่วงนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนั่นเองนะทุกคนก็ นั่นแหละ ใกล้ <laughs> ปีใหม่เฉยก็ต้องสวัสดีปีใหม่ ล่วงหน้าก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับปีใหม่ล่วงหน้าเลย เดี๋ยวช่วงปีใหม่พี่ก็น่าจะ ก็คือพรุ่งนี้นั่นแหละ คลิปน่าจะลงวันนี้ตอนเย็นเนี่ย โอเคแล้วก็เลี้ยวก็ตอนนี้ขับมาแล้วระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันขับ ค่อนข้างที่จะยากอะนะ ขับตรงไปเลยโอเคมาถึงเกาะที่เรียบร้อยแล้วทุกคน ก็ขั้นตอนแรกเนี่ยให้แนะนำให้ save ก่อนก็ได้เนาะเพราะว่า เราน่าจะมาเกาะนี้หลายครั้งอยู่ quest มันค่อนข้างที่จะยาวนะ ทำไม่ยากหรอกแต่ว่ามันยาวมากๆโอเคก็มาเกาะอันดับแรกเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยเดินตรงมาที่ พ่อค้าเนาะ มันจะมีอันนี้อยู่เบ็ดขายซึ่งถ้าใครอยากได้ก็มาซื้อได้เนาะ เบ็ดค่อนข้างจะดีอยู่ในช่วงต้นเกม ใช่พี่ก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนี่ คือเบ็ดดีคือเรียกว่าดีที่สุดสำหรับมือใหม่แล้วนะนี่ โคตรดีเลยนะเบ็ดนี้เห็นกันแบบ มันดีมากๆอะนะ เบ็ดก็สวยด้วยนะราคาก็ไม่ค่อยแพงมาก ไอ้สำหรับมือใหม่มันก็แพงอยู่นะสำหรับมือใหม่เนี่ย 25,000 แต่พี่ก็โอเคนะไม่ได้แย่มาก แล้วก็ให้ทุกคนมาซื้อถังตรงนี้เอาจริงไม่ต้องซื้อก็ได้เนาะ 1,000 บาท ถ้าใครอยากประหยัดตังค์นะแต่ถ้าใครแบบ ซื้อได้ก็ซื้อไปเถอะนะมันไม่เป็นไรหรอก ที่ไม่ค่อยอยากให้ซื้อเนี่ยเพราะว่ามันนั่น ช่วงแรกเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้ทางสีเขียวเท่าไหร่เนาะ โอเคตามมาเลย ก็ช่วงนี้พี่จะไม่ค่อยตัดว่าทุกคนจะอยู่กันนะ นี่เลยขึ้นมานี้ชึบแล้วก็ขึ้นบันไดไป ก็เอาหินมันจะมีทั้งหมด4หินเนาะจะเป็นสีเขียวสีแดง สีเหลืองแล้วก็ สีเหลืองสีหนึ่งนี่แหละที่จำไม่ได้ละ เดี๋ยวก็จะเลี้ยงสปีดไปเลยแล้วกันเนาะ นี่ขึ้นไป โอเคก็นี่ก็เป็นแคมป์ต่อมาเนาะนี่แคมป์นี้ ซึ่งแคมป์นี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากเนาะคือเอาหิน สีน้ำเงินนั่นเองนะแล้วก็จะมีถังเติมออกซิเจนด้วยข้างๆ ถ้าเดินเข้ามาในถ้ำเนี่ยจะมีหินสีน้ำเงินอยู่นี่ ซึ่งเราต้องไปซื้อ pickaxe ข้างบนเนี่ยนะ นี่เลย หินสีน้ำเงิน โอเค ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนก็เพื่อที่จะซื้อ pickaxe โอเคไป นี่ชีก็จะคุยกันหน่อยเนาะ คือมันเรียกคูณ2อ่ะคือพี่เร่งแหละ ว่ามันค่อนข้างที่จะยาวเลยแหละนะ นี่ขึ้นตามบันไดมาเลยเนาะทุกคน แล้วก็กระโดดมาตรงนี้นิดหน่อย เลี้ยวซ้าย อย่าเลี้ยวขวานะ เอ้ย เลี้ยวขวาดิ อย่าเลี้ยวซ้าย อะไรล่ะ ตรงนี้ก็ระวังตกกันด้วยเนาะ เป็นหุบเขา พี่ตกไปรอบหนึ่งแล้วเนาะ ชืบ แล้วก็วิ่งนี่ไง <laughs> บอกเลยว่าโคตรสวยนะตอนนี้ โอ้ ก็คือต้องขึ้นมาใหม่นะ ร่วงหนักกว่าเดิมอีก ก็คือต้องขึ้นมาใหม่นี่แหละ โอเค โอเค ตอนนี้ก็ถึงตรงล่างสุดแล้วเนาะที่ขึ้นมา แล้วก็ตายไปใหม่ ระวังตัวกันด้วยนะจ๊ะจุ๋ม เดินขึ้นมาได้ไป ตรงไปยาวๆเลย ผมก็ระวังให้ดีๆนะ เดินขึ้นมา ตัวนี้เดินมาตรงนี้ก็กระโดดก็ได้เนาะ เดินมาลึกๆหน่อย โดด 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 ดึง ตัวนี้คือเพชรก็ไม่ต้องสนใจนะ เป็นแค่แบบ background เฉยๆ ของประกอบฉาก โอเค ก็ตรงมาจะมีบันไดแล้วก็ขึ้นไป ชืบชืบก็ถึงที่ใหม่แล้วนั่นเองนะผมจะมี3แยก ซ้ายขวาตรงกลางนะ ให้ทุกคนมา ซ้ายก่อน นี่จะมีหลอดอุณหภูมิด้วยเห็นไหม ซึ่งมันจะเริ่มใช้ตอนนี้นะ ที่ไม่บอกให้ซื้อเดี๋ยวเพราะว่าจะมีถังออกซิเจนอยู่ ให้ซื้อเนาะ นี่อยู่ตรงนี้เลยเห็นปะนี่ 3,500 ซื้อไป ซื้อไปเลยนะ เพราะว่ามันต้องใช้เนาะ หลังจากนี้ อันนี้คือจำเป็นจริงๆ เพราะว่าต้องใช้ 3,500 โอเค แล้วก็ไปเติมออกซิเจน <coughs> แล้วก็จะมีเบ็ด 35,000 อยู่เนาะ ใครที่อยากได้ก็ซื้อได้เนาะ ซึ่งพี่ก็ไม่ค่อยอยากเท่าไหร่ อันนี้ก็จุด save เนาะ ก็ save ก่อนก็ได้เนาะ เผื่อแบบมาอีก จ่ายไป 35 บาท โอเค ก็ไปเอาหินต่อไปกันเลยเนาะ เป็นหินสีเขียว สีเขียวเนี่ยอยู่ตรงเกาะนี้เลยแหละนะ นี่ ให้ทุกคนเนี่ยเดินตรงไปเนาะ เดินตรงไป เอ้ย ไม่ใช่สิ ก็เดินตรงไปแหละ แต่ว่าพี่ลืมบอกว่าให้ซื้อ pickaxe มาด้วย เพราะว่ามันต้องใช้ในข้างล่างอีกนะ ก็ pickaxe เนี่ยมันจะอยู่ตรงกล่องตรงนี้เลยนะ นี่ตามมา ตามมา กล่องตรงนี้ 5,000 บาทเนาะ ซื้อมาเลย นี่ ได้มาแล้ว โอเค ก็ให้ทุกคนเดินเข้าไปในถ้ำอีกเนาะ เติมออกซิเจนแป๊บ โอเค ได้ pickaxe มาแล้ว ก็ค่อยเอาไปขุดตอนอยู่ข้างล่างนะ ทำช่วงแรกที่พี่บอกอะ เอาหินสีน้ำเงิน อันนี้จะเอาหินสีเขียวเนาะ ให้เดินตรงมาในถ้ำเลยเนาะ นี่เดินลงมา ซึ่งตรงนี้ก็น่าจะสามารถตกปลาได้เหมือนกันแล้วนะ พี่ก็เคยมาตกอยู่ก็ได้เยอะเหมือนกันนะตรงนี้ ปลาตรงเนี้ย คือเป็นเกาะที่ฟาร์มเงินดีที่สุดแล้วนะในตอนนี้ นี่เลยเนาะ ก็ตกนี้ได้ แล้วก็กระโดดตกน้ำแข็งตรงนี้ ชึบ แล้วก็จะมี NPC ตรงนี้ด้วยเนาะ ให้ทุกคนมาคุยกับ NPC ตรงนี้นะ จะได้หินสีเขียวมา คุยไปเลย กดอันแรกไปเรื่อยๆ ประมาณ3ประโยคนะ ในอันที่2แล้ว แล้วก็อันที่3ได้มาเรียบร้อยแล้วผม หินสีเขียว ก็เป็นหินที่ได้ง่ายที่สุดแล้วแหละนะคิดว่า ต่อไปก็เอาหินสีฟ้ากันเลยเนาะ ซึ่งเราต้องลงไปข้างล่าง ก็คือต้องปีนมาใหม่นั่นแหละ <laughs> ลงไปข้างล่าง หินสีเขียว ก็ได้ง่ายที่สุดใน บรรดาหินทั้งหมดแล้วแหละนะ ไม่ต้องใช้เงินด้วย นี่นะ ให้ทุกคนเนี่ยกระโดดลงไปเลยเนาะ เกมนี้ไม่มี fall damage อยู่แล้ว มี แล้วก็โดดลงไปอีกหน่อย ก็คือต้องปีนขึ้นไปใหม่สักแป๊บหนึ่งนี่แหละ ใช่ ต้องปีนไปใหม่ นั่นไง ก็ไม่เป็นอะไรเนาะ นี่ เพราะมันต้องแบบปีนใหม่อยู่แล้ว เดินลงมาทางเดิมก็น่าจะไกลกว่าเดิม ปีนได้ใหม่ก็ไม่ได้อะไรมากเนาะ เดิน โอเค ตอนนี้ก็ถึงตรงถ้ำที่พี่บอกแล้วนั่นเองนะครับผม ให้ทุกคนเนี่ยเดินมาที่ถ้ำที่พี่บอกเลย นี่ตามมา นี่ตรงนี้ เติมแป๊บ ไม่ต้องเติมก็ได้นะ เพราะมันไม่ค่อยได้ใช้ช่วงแรก นี่ตรงนี้ ก็ทำการเอาขวานเนี่ยขุดไป เอ้ยไม่ใช่ขวานสิ pickaxe ขุด แล้วก็น้ำแข็งค่อยๆจะละลายนั่นเองนะครับผม แป๊ก แล้วก็แป๊ก ขุดไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวมันก็ละลายเอง แป๊ก <laughs> ได้ยัง ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ อีกทีนึง ได้ยังเอ่ย ดูเหมือนว่ายังไม่ได้แฮะ อีกทีหนึ่งละมั้ง ชื่อโอเคได้แล้ว เก็บมาเลย ตึดึง เย้ หินที่2ได้เรียบร้อยแล้ว หินสีน้ำเงิน หินสีฟ้า หินสีน้ำเงินก็ไม่รู้ <laughs> โอเค เดี๋ยวก็ไปดูหินต่อไปกันเลยเนาะ ซึ่งโซนหินนี้จะได้ ยากนิดหน่อยนั่นเองนะครับผม โอเค ให้ทุกคนเดินมาที่เดิมเลยนะ นี่สามแยก แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยปีนขึ้นไปเลยนะ ข้างตรง ขวามือ ใช่ ก็ให้ทุกคนเนี่ยปีนไปเรื่อยๆเลย แล้วก็จะมีหินตรงนี้อยู่นะ ถ้าทุกคนเห็นเนี่ย หินตรงนี้เลยนะ หินรูปแบบนี้เลย ให้ทุกคนเนี่ยโดดลงไปเนาะ นี่ โดดไปตรงต้นไม้เห็นป่ะ ต้นสนตรงนั้นอะ โดดไม่ต้องแบบกระโดดจริงๆนะ โดดแค่เดินลงไปเฉยอะ เพราะว่ามันจะไม่ถึงพื้นเลย นี่นะหิน โดดลงไปเลย ตรงนี้จะเป็นจุดเกิดหินสีเหลืองนั่นเองนะผม ซึ่งก็ต้องรอหิมะตกถึงจะเกิดเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะอีกไอดีหนึ่งในการเนาะไปซื้อโทเทมหิมะ แล้วก็ให้หินมันเกิด ใช่ ตอนนี้นะครับผมก็อย่าลืมด้วยล่ะ โอเค เดี๋ยวหิน อีกไอดีหนึ่งก่อน โอเคผมก็ได้มาแล้วอีกไอดีหนึ่งเนาะ อันนี้นี่คิดว่าน่าจะเป็นโทเทมที่แบบซื้อนะ แต่ที่จริงคือไม่ใช่นั่นเองนี่ผมมันเป็นโทเทม พายุหิมะเฉยๆไม่ใช่หิมะตก ซึ่งพี่ซื้อผิดเนาะ ก็ต้องซื้อใหม่ เรียกได้ว่าค่อนข้างเซ็งเลยนะ ไม่เป็นไร ไอดีนี่มีเงินตั้ง30ล้านนะ ไอดีนี้นะ ไอดีเรามีเงิน30ล้าน โอเค เดี๋ยวต้องไปซื้อใหม่เนาะ เพราะว่าซื้อผิด โอเค แป๊บหนึ่งนะทุกคน พี่สับสนจอ ไอจอที่ลอยคือจอรหัสหลักพี่นะ ส่วนไอจอที่แบบเต็มๆเนี่ย คือจอรหัสรอง สำหรับใครที่อยากให้สอนแบบเป็นแบ่งหน้าจอแบบนี้ก็ทำได้เนาะ โอเค อันนี้เป็นโทเทมที่มันเรียกหิมะตกนั่นเองนะ นี่หินเกลือเรียบร้อยแล้ว หินสีเหลือง เดี๋ยวเอาอันนี้ลักเก็บก่อนแล้วกันนะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยเก็บมาเลย ชืบโอเค ก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้ว หินสีเหลือง ต่อไปก็หินสีแดงเนี่ย ยุ่งยากนิดหน่อยนะ ไม่ค่อยยุ่งยาก แต่ก็แบบต้องออกจากเกาะนะหินสีแดง นี่นะหินสีเหลืองได้มาเรียบร้อยแล้ว ก็ระวังหิมะตกใส่ด้วยนะ เพราะว่าเราจะโดดลงไปข้างล่างทันทีเลย แต่ว่ารู้ได้ไงอย่างนั้นเหรอ ก็เดี๋ยวไปเรื่อยๆแล้วกันนะ โอเค ตอนนี้ก็ได้เห็นทั้ง3สีมาแล้วเนาะ ก็ขาดอีก1สีถึงจะได้ นี่สามารถหาให้เพื่อนได้ด้วยเนาะ นี่ก็ช่างมันแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวก็ นี่ไง <laughs> คือถ้าโดนทีมาทีก็จะร่วงลงมาแบบนี้เลยนะ จุ๋ม ก็คือต้องเปลี่ยนใหม่ ยอดเยี่ยม โอเค เดี๋ยวก็ไปหาเห็ดสีแดงกันก่อนเลยละกันนะ <laughs> ตัดไปทีตอนทำ quest หินสีแดงเลยละกัน โอเคครับผม เจอกันเนาะ ไป โอเคครับผม ตอนนี้เนี่ยก็ถึงตรงที่เดิมแล้วนั่นเองนะผม ก็ก่อนที่ไปหาสีแดงเนี่ยให้ทุกคน เดินมาเรื่อยๆก่อนเนาะเพราะสีแดงเนี่ยมันต้อง ทำข้างล่าง โอเค ตอนนี้เนี่ยก็ถึงทำ quest สีแดงแล้วเนาะก็ให้ทุกคนเนี่ย เข้าที่เกาะแรกแล้วก็จะมีปุ่มตรงข้างหลังป้ายตรงนี้นะ ให้ทุกคนกดกลายเป็นสีเขียวปึ๊บแบบนี้โอเค กดทั้งหมด5เกาะเนาะนี่ก็1เกาะแล้วเลย4เกาะ โอเคเราไปเกาะต่อไปกันเลยเนาะ ก็จะเป็นเกาะนี่เลยเนาะเกาะโจรสลัด คือแปลไทยมันเป็นอย่างนั้นนะ ในไอ้นั่นน่ะ ในหนังสือที่มันบอกอะ เกาะนี่แหละ อ้าวอะไรสักอย่าง แล้วคนเดินตรงมาที่ แคมป์เลยนะนี่แคมป์ตรงนี้เลย เดินตรงมาเนี่ยจะมี glider 900 ใบขายอยู่ซึ่งพี่ไม่แนะนำให้ซื้อนะเพราะว่ามันเปลืองตังค์ แถมในโลกนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ด้วย นี่แล้วก็กดออกมา ปึ้งโอเค glider ไม่ต้องไปซื้อมันเนาะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยเดิน ตรงไปเกาะใหม่จะเป็นเกาะได้เลยเนาะใช้ฝั่งที่ถูกทอดทิ้ง แล้วก็จะมีหอคอยอยู่เนาะ ให้ทุกคนเนี่ยเดินตามหอคอยไปเลย เดินขึ้นหอคอยอันแรกไปแล้วที่เจอนี่คือตรงนี้ริมน้ำ เดินขึ้นไป ก็จะมีปุ่มสีแดงอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมกดไปโอเค เกาะต่อไป เดี๋ยวจะเป็นเกาะ Ancient เนาะเกาะโบราณ ปุ่มก็จะอยู่ตรง base stone เลยเนี่ยนี่ โอเคเรียบร้อย ต่อไปก็เกาะต่อไปเนาะเกาะหิมะ นี่เลยเกาะตรงนี้เนี่ยก็จะ ขึ้นมาตรงนี้นะน้ำแข็งตรงนี้ โดยขึ้นมา ไปทางไหนต่อนะทางนี้ป่ะ ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ มาผิดไม่ใช่ อ๋อมันต้องขึ้นน้ำแข็งตรงนี้นี่ ลืมโทษที นี่น้ำแข็งตรงนี้ กระโดด แล้วก็ขึ้นน้ำแข็งอีกก้อนหนึ่งนะคือตรงนี้เลย แล้วก็กระโดดตรงหินตรงนี้นะนี่มันสามารถกระโดดได้เนาะ แล้วก็เดินตรงไปหรือเปล่า ไม่แน่ใจแฮะ ไม่ใช่เดินตรงไป ไม่ใช่ มันต้องขึ้นอ๋อ หินตรงนี้หินตรงนี้ คือมันก็งงๆนะทางมัน แล้วก็เดินตรงไปนั่นเองนะผมจะมีซ้ายขวา ให้ทุกคนเนี่ยมาสับไฟด้านซ้ายเนาะ ด้านขวาดิ นี่โอเคเรียบร้อยแล้ว แค่นี้ก็เสร็จที่เรียบร้อยนะเปิดหินสีแดงเรียบร้อยแล้วโอเค ก็หลังจากที่ดูเสร็จเนี่ยก็คือเดินตามพี่มาเลยนะหลังจากที่แบบเอาหินสีเหลืองเสร็จตรงนั้นน่ะตรงหินตรงนั้นนี่ เดินสะพานมาเลย ก็อันนี้จะคือขึ้นไปข้างบนสุดนะเพื่อที่จะไปซื้อหินสีแดง ใช่ ก็ก่อนทำเสร็จก็คือ ก่อนที่จะให้หินสีแดงเนี่ยก็คือทำตามที่พี่บอกไปตอนเมื่อกี้เลยนะที่ไปกดปุ่ม เพื่อใครงงไง คือพี่ไม่รู้อธิบายงงไหมนะแต่คลิปไม่น่างงมาก โอเค เดินตามมาเลยนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะมีหินอันนั้นขายด้วยเนาะ ไม่ใช่ มันคือโทเทมหิมะนี่ ตรงนี้เลย 150,000นั่นเองนะครับผม นี่ ก็ไม่ค่อยแพงมากเท่าไหร่ คือพอมันหาเงินแล้วมันก็เลยไม่ค่อยแพงอะนะ 150,000แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ เดินตรงไป ตรงนี้มีบันไดผมระวังตกกันด้วยล่ะ โอเค ขึ้นไป แล้วก็บันได ตรงนี้ก็ใกล้ น่าจะใกล้ถึงแล้วแหละ ขึ้น โอ้ย อ๋อ นี่ เรียบร้อย ใกล้ถึงแล้วแหละ มั้ง <laughs> โอเค มีน้ำแข็งอยู่ด้วยเนาะ ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดตกปลาหรือเปล่า เป็นน้ำใต้สะพาน แล้วก็เลี้ยวขวา แล้วตรงนี้มีทางขึ้นด้วยเนี่ย เดินตรงไป แล้วก็ ยังไม่มีอะไรเนาะ ก็ พูดอะไรดี <laughs> คือไม่ได้ทำคลิปอะไรแล้วก็แบบไม่ได้พูดอะไร เอาแค่เด็กมาใช้ ใช้ไม่ทัน กดไม่ติดสักรอบ ตอนนี้ก็แนะนำให้ขึ้นตรงหินมานะ เพราะมันจะได้ขึ้นง่ายๆหน่อย นี่ตรงนี้ โอเค เรียบร้อย โอเค ตอนนี้ก็ถึงแคมป์ หมู่บ้านที่2แล้วเนาะ ไม่รู้ที่2หรือที่เท่าไหร่ จะเป็นจุดซื้อเบ็ด300เนาะ นี่ โอเค ก็มาเติมออกซิเจนตรงนี้ก่อนเนาะ ชื่อ ตัวนี้จะซื้อเบ็ด300,000เนาะ แล้วก็มีถังออกซิเจน 10,000 บาทด้วย ก็เดี๋ยวเราไม่ซื้อไปเนาะ เพราะว่ามันต้องใช้ อะ ซื้อไปตอนไหนเนี่ย พี่น่าจะขึ้นมารอบหนึ่งแล้วก็เพิ่งซื้อไปแล้วนะ โอเค อยู่ไหนวะ ซื้อมาแล้วแต่แบบมองไม่เห็นนะอยู่ไหน ถังออกซิเจนขั้นสูงวะ ไม่ มันคือพื้นฐาน โอเค ซื้อมาให้แป๊บนึงนะมันอยู่ไหนวะ อ๋อ นี่ไงอยู่ตรงนี้แต่ว่าต้องถอดไอ้นั่นออกก่อน ไอเริ่มต้นเนี่ย ไอกลางวะ ไม่ใช่พื้นฐาน อันไหนกันแน่เนี่ยอ๋อเริ่มต้นโอ้โหโคตรงง โอเคเติมออกซิเจน โอเค แล้วก็ซื้อเสื้อกันหนาวตรงเกาะนี้ด้วยนั่นเองนะผมเสื้อกันหนาว ถ้าจำไม่ผิดมันอยู่ข้างบนหรือเปล่า ตรงนี้มีซองใส่ขายด้วยนะถ้าใครอยากได้ก็ไปซื้อกันได้เนาะ ขึ้นไป ตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดจะมีเบสไม่ใช่ไม่ใช่เบสสิเสื้อกันหนาว อยู่ไหนเนี่ย ตรงนี้เป็นจุด save เนาะไม่มีอะไร นี่จุด save ค่อย save แล้วกันนะ แป๊บนึงนะขอหาเสื้อกันหนาวก่อน อยู่ตรงไหนนะ ข้างบนเหรอ ตัวนี้ก็ไม่น่ามี ตัวนี้ไม่มีอยู่แล้ว ไม่มีแฮะ อ๋อตัวนั้นคือโทเทมที่พี่ซื้อผิดไปเนาะ คือโทเทมพายุซึ่งพี่ก็ไม่รู้ว่าซื้อไปแล้วก็ได้อะไรขึ้นมา มันแค่มีพายุเฉยๆอะของเกาะหิมะนะ น่าจะตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยข้างบนตรงนี้ คือพี่จำไม่ได้แล้วแหละ ใช่จริงด้วยคือข้างบนตรงนี้เนาะ นี่เลย เป็นเสื้อกันหนาวซึ่งเวียดนามให้ซื้อไปเนาะ ยังไงก็ต้องซื้อไม่งั้นหนาวตายแน่นอน โอเคเดี๋ยวก็ เดินทางกันต่อเลยแล้วกันเนาะ วิ่งค่อยๆลอยมา นี่มาตรงที่เดิมเลยตรงทางเข้า ชื่อโอเคพอถึงทางเข้าตรงเนี้ยให้ทุกคนเดินกลับไปนะ กลับไปตรงนี้จะมีสะพานอยู่เห็นปะ ให้ทุกคนเดินตามสะพานแล้วก็เดินตามทางไปเลยเนาะ ยาวๆไป ดูเหมือนว่าจะถึงที่หมายแล้วเนาะเดี๋ยวขึ้นไปอีกหน่อย ขึ้นไป เลยช่วงนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรดีนอกจาก map Fish เนี่ยนะ Minecraft ก็รู้สึกเบื่อๆเหมือนกันแหละ มันมีอัปเดตใหม่มาด้วยแต่ก็ไม่ค่อยสึกหวือหวาขนาดนั้น อัปเดต Minecraft ช่วงนี้รู้สึกแบบเฉยๆนะไม่ได้อะไรมาก มันไม่ตื่นเต้นเท่าแบบช่วงเวอร์ชัน 1.15 ที่มันอัปเดตแคมป์ไฟมา คือมันแบบค่อนข้างจะ late game แล้ว อัปเดตมาแต่ละอย่างคือ late game ทั้งนั้นเลยอะ โอเคตอนนี้ก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ข้างบนสุดก็จะมีทุกอย่างให้ซื้อเลย แต่ขอเติมถังออกซิเจนสักแป๊บหนึ่งนะครับผม ชึบโอเค แล้วก็ไปซื้อถังออกซิเจนขั้นสูง นี่ตรงนี้เลย ทั้งหมด 25,000 เนาะ นี่เลย ก็ซื้อไปเหอะนะเชื่อพี่ แล้วเราจะเติมถังออกซิเจนไปทำไมล่ะเนี่ย โอเค แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวต้องถอดถังออกก่อน ถังระดับกลางปะถังอันนี้ โอเค แล้วก็ระดับสูง เติมเรียบร้อยโอเคเสร็จ แล้วก็ มันมี glider ขายด้วยนี่นานี่ glider อันใหม่เนาะ ก็ 2,500 ไม่ค่อยแพงเลยเนาะ ที่ glider แบบเก่ากับ glider แบบใหม่ก็คือ glider จะร่อนได้นานกว่านะ แล้วก็จะร่อนได้แค่แป๊บเดียวนี่ โอเค ก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นน้ำหินสีแดงเองนะครับผม ขอตัดมาเลยแล้วกัน นี่ ให้มาคุยกับ NPC ตรงนี้เนาะ ที่เขายืนอยู่ นี่เขาจะเปิดให้แบบนี้ แล้วก็ราคา 250,000 นั่นเอง เดี๋ยวผมก็เตรียมตังค์มาให้พร้อมเนาะ ชิงชิงโอเค หินได้มาแล้ว ตอนนี้ก็ครบทั้ง4สีแล้วนั่นเองนะ ก็ได้คนเนี่ย ก็มาตรงคริสตัลตรงนี้เลยเนาะ ก็ให้ใส่ตามสีเลย อันนี้เป็นสีแดง ใส่สีแดงลงไป ต่อไปก็สีน้ำเงินนะ เป็นหนึ่งนะ ขอปรับภาพก่อน ประมาณนี้ จ้าเหลือเกิน แล้วก็สีน้ำเงิน หรือสีฟ้าก็ไม่รู้ <laughs> แล้วก็สีเขียว เขียวเสมอ สีเหลือง yellow นั่นเองนะครับผม โอเค ก็หลังจากที่มันสั่นแบบนี้เสร็จแล้ว คือเปิดเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม สั่นไม่หยุดเลย โอเคอยู่แล้ว ก็ทุกคนเนี่ยเดินมาข้างหลังตรงคริสตัลเลยนะ เดี๋ยวพี่ขอไปเติมออกซิเจนสักแป๊บหนึ่งเนาะ ขอร่อนไปแล้วกันนะ จะเล่นของเล่นใหม่ไม่มีอะไร กระโดด กระโดด วิ่ง เอากดไม่ติด โอเค เดี๋ยวออกซิเจนเสร็จ แป๊บหนึ่งนะ ขอเล่นอะไรแป๊บหนึ่ง คือได้มาก็ไม่ค่อยได้ใช้ ขอใช้ให้คุ้มหน่อย เอ้ย ไม่ขึ้นไม่ได้ เออ ขึ้นได้แล้ว โอเค ก็ ปี้ <laughs> ไม่มีอะไรแค่อยากเล่นเฉยๆนะตัวนี้ ก็ทุกคนเนี่ยเดินตรงมาข้างหลังตรงคริสตัลตรงนี้เลยเนาะ นี่ตรงนี้ แล้วให้ทุกคนเนี่ยกระโดด แล้วก็กาง glider ด้วยเนาะ แบบนี้ เนี่ยทุกคนเห็นตรงนั้นปะ ตรงนั้นอะ ตรงต้นไม้อะ ให้ทุกคนรอดไปตรงนั้นนั่นเองนะครับผม เอ้ย กดไม่ติด ตรงนี้น่าจะปีนได้ปะ ทางมันจะ ได้ ทางมาดูแบบอันนั้นอะ ขึ้นได้อะ โอเค ก็ตรงนี้จะมีประตูอยู่นะ ตอนแรกมันจะล็อกเอาไว้เนาะ ไม่ให้เข้าไป ก็เสร็จ แล้วก็ทุกคนปีนเชือกลงไปเลยนะ เห็นปีนเชือกอยู่ ก็ใช้ปีนลงไป วิ่ง จอก็จะมืดนิดหนึ่ง โอเเคเต็มที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่เลยก็จะมี เบ็ดสวรรค์ขายอยู่นั่นเองนะครับผม บอกตรงๆว่ากว่าจะได้มาโคตรทุลักทุเล 7,500,000 นั่นเองนะครับผม นี่ คือ 1,750,000 เนาะก็เตรียมตังค์มาให้พร้อมแหละ โอเคเดี๋ยวพี่ก็น่าจะไปสรุป ในปกคลิปอะ แต่ว่าถ้าอยากให้พอจริงๆเนี่ยคือตอนนั้นพี่เตรียมเงินมาประมาณล้าน 2,500,000 ประมาณนี้ก็พอแล้วแหละนะ โอเคขอนี่เบ็ดโอ้โคตรสวย เป็นเบ็ดที่สวยที่สุดแล้วอะในตอนนี้ แล้วก็เบ็ดที่ดีที่สุดแล้วมั้ง ขอปรับภาพให้สุดก่อนแล้วกันนะ นี่โอ้โห ออร่าแบบอย่างสวยอะดูดิ สีขาวทองมีวงแหวนตรงเบ็ดด้วยนะ คล้ายๆเบ็ดไอ้สีขาวเลยนะแต่ก็ประมาณนี้นั่นเองนะทุกคน ความเร็วในการตก30โชค225ควบคุม 0.2 ความยืดหยุ่น 30% น้ำหนักคือ Infinity นั่นเองนะ โคตรดี ปิ้วอ่ะตัวนี้ตกไปได้เหรอ ดูเหมือนจะตกไม่ได้นะทุกคนไม่มีขึ้นเลย หรือว่ามันเน็ตพี่ปิงก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้พี่อยู่ในเซิร์ฟวีเนาะ โอเคก็ดูเหมือนว่าจะ ตัวนี้ตกไม่ได้แล้วมั้ง ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะผมสำหรับ เบ็ดสวรรค์เนาะ เดี๋ยวเข้าไปตกให้ดูแล้วกันเนาะ โอเคมาก่อนแรกแล้ว เดี๋ยวตกให้ดูแล้วกันนะว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือไม่ได้เอ็มชาร์จอะไรมาเลยเนาะที่ใช้เหยื่อตกเร็ว ชึบ คือหลอดสีขาวก็ใหญ่เหมือนกันเนาะ น่าจะพอๆกับ เบ็ด เดเดฟนะเบ็ด สีแดง ก็ไม่ได้แย่นะผมคล้ายๆเบ็ดเดเดฟแต่แค่มีโชคเยอะกว่า แล้วก็ตกง่ายมากกว่าด้วยเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเจอกันใหม่สวัสดีครับผมบ๊ายบาย ไปแล้วจุ๊ๆได้ทุกคนนะครับผมบ๊ายบาย ก็ถือว่าเป็นที่ดีอยู่เหมือนกันนะเบ็ดนี้ ดีมากๆเลย <coughs> เจอกันเมื่อแมวต้องการ โอเคก็ไปแล้วนั่นเองนะก็สู้แต่วันปีใหม่ ย้อนหลังทุกคนด้วยนะครับผมเจอกันจ้า